เก็บตกภาพบรรยากาศงาน Sustainability Expo สองพันยี่สิบสอง มหกรรมด้านความยั่งยืนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียน จัดงานภายใต้แนวคิด Good Balance Better World สมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า จัดเต็มองค์ความรู้และนวัตกรรมด้านความยั่งยืน โดยรวบรวมผู้เชี่ยวชาญจากศาสตร์หลายแขนงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนทั่วโลก มาเสนอเทรนด์ความยั่งยืน รวมทั้งนำเสนอโมเดลดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม พบกับโซนชิมช้อปอาหารนานาชาติ ไอเดียการบริโภคแบบใหม่ และร่วมกันจัดการ Food Waste รวมทั้งสินค้าดีไซน์รักโลก และแหล่งรวมร้านค้าเครือข่ายธุรกิจยั่งยืน ช้อปชิลจากชุมชน สนับสนุนอาชีพ สร้างรายได้คืนกลับสู่สังคม เพื่อชุมชน เพื่อโลก งานมีถึงวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ MRT ทางออก สาม อย่าลืมมากันนะครับ